มันยังมาไล่งับไม่นิ่ง
พิสูจน์ว่ามันมีคามแห้งก่อน
อืม
อันนี้กวางยังแบบพร้อมจนนะครับ ครับสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผ่านช่องทาง YouTube Channel กวว่างชนคนลังคันครับป้าผมนะครับ นี่ครับ กว่างชนช่างป้อมนะครับแต่ก่อนผมเป็นช่างครับไม่ได้เลิกเป็นแล้วแล้ว นี่ครับเตรียมกวางส่งให้ลูกค้าครับ นี่นะครับนะครับเตรียมกวางส่งให้ลูกค้าครับ แมงขึ้นใหม่ได้วันเดียวอยู่ครับนี่ครับลองมาขึ้นก่อนน้อยเล่นพอเอาดมแมงแม่พอ ก็พอลองพอสเต็ปตีนะครับก่อนส่งให้ลูกค้าตอนนี้จะบินไปอยู่ที่ อ่าสมุทรปราการนะครับ นะครับ ตอนนี้จะบินไปอยู่สมุทรปราการลูกค้าอยากได้กวางทรงใหญ่ เอาไปเพาะตัวอีกวะกวางทรงน้อยก็จัดให้เลยครับไส้อยู่ประมาณ อะไรกันนี่สองสองแปดหกแปดนะครับไส้นี่ครับ
สองแปด
แมงสองแปดหกแปดครับ ครับ
ขอดีกรีหน่อย ขอดีกรีตัวนี้หน่อยค่ะ
ตัวนี้นะครับก็ป่อแม่นแม่มันปีแล้วดีนำมาเพาะนะครับนี่นะครับป่อมันเป็น แช่ม สองหกหกเจ็ดนะครับตีบอป่านันทวันเป็นป่อของไอ้อาร์มนะครับ ลงพ่อกวางเชียงรุ่งนะครับนี่ครับ เต็มตีนกับโอเคอยู่ครับนี่ ส่วนแม่เป็นแดงโทโบ เค สามหก ของป่าจบนะครับ ครับเอาแม่ป่าจบมา สายป่าจบแดงโทโบดัง
แต่ก่อนนี่ถ้าทรงนี่ที่เราไปเอาแบบชัยภูมิอะ ที่ลงไป
ทรงนี่ถ้าไปเอาลงชัยภูมิก็อยู่ประมาณ สองพัน นะครับ
เนาะ
สองพัน บาทครับนี่นะ
สองพัน
อันนี้ก็อยู่ประมาณ
มาถึง
บ่ถึงพันนะครับ
มาถึงพัน
บ่ถึงพันก็เหยียบเหยียบพันนะครับแล้วแต่ทรง นะครับสเต็ปตีนก็ดีครับ ขามก่อนปอนักแก่แมงขึ้นใหม่ครับ โอ้เสียดายขนาด ตัวท็อปเหมือนกันนะครับคอกนี่สายนี่เป็นตัวท็อปนะครับใหญ่ที่สุดยาวที่สุดแล้วครับ ครับลูกค้าอยากได้จัดนี่ครับ โอเคเดี๋ยวไปพอกวาง ขึ้นใหม่มีอยู่ครับ ครับเดี๋ยวก็มาผมจะพามาชมกวางตีขึ้นใหม่และอยู่ในสังกัดผม ปัจจุบันนี่นะครับนี่ครับ นี่ครับก็จะนี่ครับกวางเก็บไว้เล่นครับกวางขึ้นกินอ้อยเรียบร้อยละ นี่ครับหันเข่ายาวๆอีกอันนี้ครับเป็นลูกครึ่งนะครับนี่
ครึ่งยัง
ไทยอินโดลูกเซี่ยวครับน้องลูกเซี่ยวครับครึ่งอินโดนะครับ มีเซี่ยวไทยผสมครับ นี่ครับ เซี่ยว
เหนียวก็อดก็
ตัวนี้ยังไม่ได้ทดสอบเลยครับ
ยาวขนาดเนาะ
ยาวครับอินโดเป็นแมงยาวอยู่แล้วครับ
ถ้าสมมุติว่าถ้าลูกครึ่งจะย่า กะบินสูงก็
ก็คือราคาพอเต่าเดียวกับกวางไทยเลยครับ
อืม
ครับ ครึ่งอินโดนะครับ ครับ มีอยู่ ครับ โอ้กวางขาปุด เนี่ยนี่กวางไทยครับ ทรงเหมือนตัวตะกี้อ่ะ
เหมือนกะ
อืม อืม ไทยครับทรงเหมือนตัวตะกี้อ่ะ เป็นไทยครับ ไทย
สำหรับที่คนที่อยากจะเพาะโลกเปิ้นใครได้ถังนี่มีขายมั้ยก่อ
ไม่ครับถังปอมีอยู่ครับนี่ครับ
มีแล้วลืมอันนี้ตัวเก่านะ
นี่ครับมีอยู่
มีอยู่
ถังเหลี่ยมนะครับถังกลมผมไว้เพราะ
เออ
ผมแบ่งถังถังเหลี่ยมครับ
มีอยู่
นี่เป็นกวางขึ้นกวางขึ้นไม่นะครับ
แกละสามสิบห้า
มันก็จะ
นี่จะ
มีการสะดุ้งตกใจหน่อย
ไม่เดียวนี่แยกแทบจะบอกออกเลยเนาะว่าครึ่งอินโดกับไทยไทยแท้อะเนาะมันใกล้ๆเคียงๆกันเห็นหมด
ครับ ครับกวางขึ้นไม่ก็ ถ้าคืนยิบออกไปไหนหุ่นก็ยิบออกไปจนก็มีแล้วเปิดขึ้นไม่แต่แต่
กะ
ครับนี่อยู่ประมาณสาวกว่าตัวครับ
อันนี้เป็นกวางขึ้นไหม
ครับ
เนี่ยเอาไล่ หึ จะไล่ก็
ครับ หกเจ็ดสิบสี่ครับ
จะไล่วันไหนนี่ฮือแจ้งตัง
นะครับล้อมันกินอ้อยอิ่มๆเงินครับเพราะมันเกาะเกาะแน่นๆเฮ้ยจิมันจะสู้ดีครับ
อ๋อ กะ
เดี๋ยวเราไปใส่มันจะสะดุ้งตกสะดุ้งตกเนี่ย ราคาจะหาย
อ๋อ
ดูข้าเอากว้างต้นนิ่งไปดูให้กัน
อันนี้ขึ้น ขึ้นมาสัก ขึ้นมาเสร็จแล้วเขาก็เอามาใส่จี้ไว้
ใช่เอามาตากอากาศไปก่อน
อ๋อกินอ้อย
อ่าตอนนี้มีโอกาสเฮ้ย
กิน กินอ้อยจะส้มเลยเนาะ นี่อ้อยไม่ใจว่าน้าป้อมขี้ข้านเปลี่ยนอ้อยนะแต่ว่าเปิ้นให้กินจนอ้อยส้ม เร็วเนาะตื่นเร็วเนาะนี่ขอกอะอย่างนี้
เจ็ดสิบสี่ครับ
ป้อหยังแม่หยังดีกี้หน่อย
น่าจะเป็นไอ้รองแชมป์นะครับ รองแชมป์บ่อป่าสองเจ็ดหกห้านะครับบวกแม่มุผมจำได้ละ ตีนเลี้ยวครับขอบนี่ หล่นก็เลี้ยวก็มูนี่
แสดงว่าสเต็ปเทพบ่ได้ไปต่อแม่นก็บ่หันขึ้นมาเลย
สเตปเทปเพาะเป็นทรงกิ้วครับเพราะเป็นแมงปลาครับไปบรรลุงครับ
อ๋อ คือยีน
ยิ้มเป็นแมงกี้แมงปลาครับ
ยีนเออเป็นแมงกี้
ไปบรรลุง เจ็ดสิบสี่ครับ มาลองรุ่นกัน
โอเคสำหรับคลิปนี้ได้ ความรู้เยอะแยะละ ลาท่านผู้ชมไปก่อน
นี่ครับถัง ถังนี้ครับ เป็นถังเหลี่ยมครับอยู่บนบ้านมีล่างไว้อยู่ ถังผมขี้ข้านเจาะผมใช้ถังกลมเพาะเนี่ย นะครับสำหรับถังอันนี้ครับจ้างเป็นล่างครับจะขายเฉพาะถังเหลี่ยมครับมันได้เจาะผมขี้ข้านเจาะผมใช้ถังกลมนะครับบนบ้านมี มีแบ่งปันเล็กน้อยครับแกปีนี้ผมไม่ผมมดแล้วครับมาพอนี้
แกนละสามสิบห้าบาท
เออ
อืม
ถังเหลี่ยมนะ
อืมสามสิบห้าบาท
สำหรับก้อนกวาง ปีหน้า ฤดูกาลหน้าครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ นะครับ ทรงกระโก้งนี่ครับนะครับเพราะผมเพิ่งช่างออกแบบละ
อืมสวย
ทรงกระโก้ง
มี ทำทำ
ตอนฝากลายเป็นอีก
ทำฐานให้ เอฟ ซี หมดเลยกะไอสนามน่ะ
อ่ะอันนี้เป็นฟิวเจอร์บอร์ดครับไปใส่เอง
อ๋อ
ผ่านขาราคาก็อยากอัปเดตขึ้นเหลืออันสมัยเก่าเนาะครับเนาะพอรายละเอียดมันเพิ่มเติมมาครับนี่
อ่า
ครับอันนี้ก็เอาไปใส่ฟิวเจอร์บอร์ดครับง่ายๆครับต้องยุ่งยาก ครับ ปี
ง่ายอย่างไว้คือหมดแล้วใส่กับฟิวเจอร์บอลอย่างเดียว
ใช่ปีหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ใจมือทางนั่นครับก็มีอุปกรณ์การใช้ไฟฟ้าเลย สนับสนุนให้คนทำนะครับมีรายได้นะครับ ไม่ผมมดครับไม่กรเดี๋ยวปีนี้ผมขอซอกเก็บไปนักๆก่อนครับสับลำลำรถน่าจะพอปีหน้า ประมาณนี้ครับปีหน้าครับ นะครับสำหรับ ปีนี้ปีนี้ก็จะเล่นไปเรื่อยๆจนถึงสิ้นปีแล้วครับก็จะ ลงคลิปให้ท่านชมช่วงนี้บ่ได้ออกไปจนกวางนะครับก็อยู่บ้านปั้นอาหารเปลี่ยนแมทกวางครับ ครับจะได้คลิปหน้าปะกันไหมครับลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับผม